ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำค่ะเช้าวันนี้เราจะมาเสริมปัญญากับอาจารย์ดรวิพันธ์เรืองพิทยาการสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะคุยกันไปหลายเรื่องที่น่าสนใจ
สวัสดีครับหญิง
วันนี้อยากจะมาคุยกับอาจารย์เพราะว่าอาจารย์เดินทางบ่อย
อ่ะ
อยากจะให้อาจารย์นำประสบการณ์ในต่างประเทศ เวลาไปต่างประเทศไปบรรยายเนี่ย
อ่ะ
เวลาคนก็ถามเรื่องสถานการณ์การเมืองเอ๊ะบ้านเราเป็นประชาธิปไตยอยู่หรือเปล่าอาจารย์ตอบเขาว่ายังไงบ้างคะ
ก็เผอิญเขาเชิญผมไปพูดที่ปราก
ที่ปราก
เมืองเช็กนะ
ค่ะ
ก็พูดเรื่องประชาธิปไตยและความไม่พอใจในประชาธิปไตยเสร็จแล้วเรื่องประชาธิปไตยมันน่าพูดก็คือว่ามันเข้าใจผิดกันหมด
ยังไงคะอาจารย์คะ
คือเราต้องไปมองว่าโลกเราทั้งโลกตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้ามองแล้วทุกสิ่งทุกอย่างใช้สูตรคณิตศาสตร์ เรียก equation
อืม
สมการ
ค่ะ
ไม่กี่สมการเท่านั้นเอง
ค่ะ
อย่างเช่นนิวตันบอกว่าสสารต้องดึงดูดซึ่งกันและกันก็เป็นหนึ่งสมการ
อืม
อันนี้เบอร์นูลี่เรื่องของเหลวก็ทำให้เครื่องบินบินได้ก็เป็นสมการ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่า hydrodynamic
อะฮะ
อันหนึ่งเรียกว่า static อันที่สอง hydrodynamic
ค่ะ
อันที่สามก็มาเรื่องของฟาราเดย์
อืม
กฎของแม่เหล็กไฟฟ้านะถ้าสายไฟวิ่งนี้มันจะต้องมีคลื่นแม่เหล็กอย่างนี้
แม่เล็กค่ะ ค่ะ
ถ้ามีคลื่นแม่เหล็กนี้เอาสายไฟมาเขย่านี้ก็จะเกิดไฟฟ้า
ค่ะ
อันนี้เรียกว่า electromagnetic
อื
อันที่สี่ก็เกี่ยวกับความร้อนคลาซิอุสอันที่ห้าก็ของไอน์สไตน์
ม ค่ะ ค่ะ อื้อฮือ
นะก็เรียกว่า special relativity
แล้วเหล่านี้
เรียกว่า E เท่ากับ mc square
เกี่ยวกับประชาธิปไตยไงคะดูมันคนละศาสตร์กันนะอาจารย์ค่ะ
แต่นี้ก็เลยมาถามว่าเมื่อคณิตศาสตร์สามารถอธิบายบรรยายทุกอย่างในโลกได้มันก็ต้องมี
ค่ะ
equation ที่มาอธิบายเรื่องประชาธิปไตยได
เหรอคะเอาคณิต้ศาสตร์มาบรรยาย
สบายมากเลย
สังคมศาสตร์อย่างงี้เหรอคะรัฐศาสตร์
ได้เลยได้เลย ตอนนี้เผอิญผมตอนเรียนมหาวิทยาลัยปี2เนี่ย
อืม ค่ะ
เรียน equation หนึ่งเรียกว่า second order differential equation เนี่ย
ค่ะ
ก็เลยอันนี้มาคิดอีกทีนี่อธิบายได้เนาะเพราะ equation เนี่ยมันจะมีหนึ่งอันเรียกว่า general solution
ค่ะ
คือ solution ทั่วไป
ค่ะ
ก็แล้วแต่ ข้อมูลตอนแรกเป็นอย่างไร แล้วก็สิ่งแวดล้อมเป็นอย่างไร
ค่ะ
ก็ออกมาเป็นข้อมูลอันหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ยกตัวอย่างให้ตอนอังกฤษเป็นประชาธิปไตย
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นเป็นอย่างไร ก็
อา
ผู้มีอำนาจกดขี่คนข่มเหงพวกคนยากจน
ค่ะ
พวกคนยากจนก็ต่อต้าน
ปฏิวัติอา
แล้วก็สร้างอันนี้ขึ้นมา
ค่ะ
อันนั้นก็เป็น initial condition เสร็จแล้วก็ต้องการแล้วต้องมีสิทธิ์มีเสียง
อืม ค่ะ
โอเค อันนั้นก็เลยกลายเป็นประชาธิปไตยแบบอังกฤษ
ของอังกฤษอาค่ะ
โอเค แล้วประชาธิปไตยแบบอเมริกันล่ะ
ค่ะ
ก็หลังจากที่ สู้เพื่อเอกราช
ค่ะ
freedom มีความสำคัญมากโอเค
อา ค่ะ
แล้วก็เรื่องของอันนี้ก็เป็นแบบอเมริกันไป
ค่ะ
นะเสร็จแล้วมาหลังสงครามโลกครั้งที่สอง สิงคโปร์ต้องการสร้างประเทศ
อืม
ลีกวนยิวก็สร้างอีกแบบหนึ่งขึ้นมา
ค่ะ
ก็กลายเป็นประชาธิปไตยแบบลีกวนยิว
เออแต่ถามว่าสิงคโปร์เป็นประชาธิปไตยไหมเป็นนะ
ในสิงคโปร์ เป็นสิ
แต่ว่าถามว่า
ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ในเรื่องของเสรีภาพในหลาย ๆ เรื่องมีมากเหมือนไทยไหมก็ไม่นะอย่างสื่อมวลชนนี่ก็ไม่ได้มีเหมือนเรานะ
ก็คนละอย่างคนละอย่างเปล่า ของเราอาจจะมีเสรีภาพแต่ได้ประโยชน์ไหม อันนี้ถาม
ก็เป็นคำถามที่
ต้องถามอันนี้เสร็จแล้วเกาหลี
สำคัญ ค่ะ
ก็หลังสงครามโลกครั้งที่สอง
เกาหลีใต้นะคะเกาหลีใต้
หลังสงครามเกาหลีแล้วเขาก็สร้างประเทศ
ค่ะ
ก็เป็นประชาธิปไตยแบบเกาหลี
ค่ะ แต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันเนาะ
โอเคอันนี้ก็เลยสูตรคณิตศาสตร์อันนี้บอกเลย
ค่ะค่ะ ค่ะ
ว่าประเทศนั้นมีสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างนั้นก็ออกมาเป็นประชาธิปไตยแบบนั้นเรียก
อ๋อ
particular solution
อ่ะเดี๋ยวเราพักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะกลับมาถ้ามองอย่างนั้นพอเห็นภาพ
แล้วเสร็จแล้วเรา
ว่าถ้ามันมีสูตรอยู่เดี๋ยวให้อาจารย์อธิบายต่อเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำเสริมปัญญากับดร.วิทย์กันต่อค่ะ
เดี๋ยวเลย
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆ ให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ CLA E Coupe SLK E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นค่ะ
เบนซ์ตู้วีโต้ปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์คอนโซลรุ่นใหม่ สะดวกสบายกว่ากันเยอะเลย ที่เบนซ์ทองหล่อณวันนี้มี 2 แห่งเท่านั้น รามอินทรา 029454555 และที่ซอยทองหล่อ 027148888 ผมอยู่ทุกวันละครับ
เครื่องดักจับยุงอัจฉริยะ Mosquito Magnet Black Hole และสเปรย์ไล่ยุง Black Hole ช่วยปกป้องครอบครัวที่คุณรักจากยุง ด้วยระบบที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ นวัตกรรมเพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม
ฮัช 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 มิสุมารุให้
ไปกันดีกว่า การเลยเราจ่อยเด้
มิสุมารุให้
ทุกครั้งที่เราไปตลาดเพื่อเลือกซื้อเนื้อสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู เนื้อโค เนื้อไก่ หรือเนื้อเป็ด เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่า เนื้อสัตว์ที่เราซื้อปลอดภัย ดังนั้นเพื่อให้เราได้เนื้อสัตว์ที่มีคุณภาพ แค่เราเลือกซื้อเนื้อสัตว์จากร้านที่มีตราสัญลักษณ์เขียงสะอาด เพราะเป็นตราที่ได้รับการรับรองจากกรมปศุสัตว์ว่าเป็นสถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์สะอาด และมีคุณภาพ เลือกซื้อเนื้อสัตว์ครั้งใดมั่นใจเขียงสะอาด
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด ชลบุรียังคงมีเสน่ห์สำหรับทุกคน หลากหลายมุมมอง
แดนเดียอจา เจเยโกเวียฮกตุก
หวนให้คิดถึง
ประทับใจไม่รู้ลืม
ที่นี่ชลบุรีไง
ชลบุรี สีสันทะเลไทย ก้าวไกลสู่อาเซียน
ยังมีผู้ป่วยยากไร้อีกจำนวนมาก ที่รอคอยโอกาสที่จะหายป่วยอย่างมีความหวัง และผมก็เชื่อว่าเราทุกคนก็สามารถช่วยชีวิตพวกเขาได้ครับ เชิญร่วมบริจาคช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ได้ที่มูลนิธิรามาธิบดีคำว่าให้ไม่สิ้นสุด
อร่อยทั่วโลก อร่อยทั่วไทย อร่อยไม่ธรรมดา พร้อมเสิร์ฟใน อร่อยเลิศกับคุณรี ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10 นาฬิกาทางช่อง 3 ครับ
อร่อยเลิศค่ะ
The List รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวและสาระอันน่าอัศจรรย์ที่คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยทราบมาก่อน ทุกวันจันทร์ อังคาร พุธทางช่อง 3 ครับ
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาแคปซูลเพชรสังฆาตจากเวชพงศ์โอสถ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพร้อมก้าวสู่ปีที่ 55 ด้วยการพัฒนาสู่การเป็นองค์กรสมรรถนะสูง เดินหน้าพัฒนาโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ ควบคุมการผลิตส่งจ่ายพลังงานไฟฟ้า ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย รวมทั้งพัฒนาและผลิตต้นแบบรถไฟฟ้า เปิดสถานีบริการประจุแบตเตอรี่สำหรับรถไฟฟ้า ทั้งนี้เพื่อให้บริการแก่ลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเติบโตร่วมกับชุมชนและสังคมอย่างยั่งยืน
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อเสริมปัญญากับดรวิบอาจารย์กำลัง ให้สูตรเราในเรื่องของระบอบประชาธิปไตยเป็นตัวอย่างว่า
โดยใช้คณิตศาสตร์มาอธิบายได้
ซึ่งพออาจารย์อธิบายว่าถ้ามันมีสูตรแบบนี้อยู่เนี่ยแต่ว่าตัวแปรต่างกันไปแล้วแต่บริบทของสังคมสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรม
ผลอันนี้
แต่ว่าถามว่าเป็นโครงสร้างของสูตรประชาธิปไตยไหมใช่ แต่ว่าผลลัพธ์มันอาจจะออกมา
คนละแบบ
คนละแบบกัน
ในภาษาคณิตศาสตร์อันนี้เรียกว่า1 general solution ก็จริงแต่มี100 particular solution และใครจะว่าใครผิดล่ะ
เพราะฉะนั้น หน้าตาของประชาธิปไตยแต่ละประเทศไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน
เราจะมองอะไรเป็นองค์ประกอบ ที่จะให้ประชาธิปไตยที่เหมาะสม
ค่ะ
ก็คือหนึ่งการศึกษาของพลเมือง
ค่ะ
การศึกษาต้องดีสอง การเศรษฐกิจมีพอกินไหมและอันที่สามก็คือว่าอุปนิสัยแท้จริงของคนนี้เป็นอย่างไร ใช่ไหม
ค่ะ
และอันที่สี่ความเชื่อของคน
เออ
ไอ้เรื่องศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
และอันนี้ต่างๆเนี่ยเป็นเหตุที่เราต้องไปศึกษาก่อน
อืม
และเสร็จแล้วถึงบอกอ๋อเป็นประชาธิปไตยที่เหมาะสำหรับ ยุคนี้ขณะนี้ เป็นอย่างนี้
ค่ะ
แม้กระทั่งตอนนี้ผมก็ขอให้ข้อคิดว่าประชาธิปไตยที่อังกฤษกับอเมริกาเป็นอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
มันเกิดขึ้นเมื่อ 200-300 หลายร้อยปีที่แล้ว
ค่ะ
เหตุการณ์อังกฤษกับอเมริกาเปลี่ยนแปลงแล้วหรือยังเปลี่ยนมาต้อง 200 กว่าปีแล้วและกำลังเปลี่ยนอยู่
ค่ะเปลี่ยนไปตั้งเยอะแยะแล้วค่ะ ค่ะ
เมื่อเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงอย่างนี้ประชาธิปไตยที่เป็นอยู่นะก็ต้องมาปรับให้เข้ากับเหตุการณ์ใหม่
อืม
ถ้าไม่ปรับ
ค่ะ
ประชาธิปไตยก็จะพัง
ปรับหมายถึงต้องแก้รัฐธรรมนูญอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ปรับก็แล้วแต่ที่ต้องปรับ
เพราะรัฐธรรมนูญอเมริกานี่
ให้เหมาะสม
แก้ไขอะไรคือมีจำนวนน้อยข้อและยังแก้ไข ไม่ได้เยอะด้วยแต่ว่าเขาก็ปรับตามสถานการณ์อยู่ตลอดเวลา
ก็แล้วแต่ ก็อันนี้ก็ในอเมริกาก็เป็นแบบนี้มาตลอดมาหลายสิบปีเป็นรอบเลยจะมีประธานที่เก่งขึ้นมาแล้วก็จะประธานาธิบดีที่ไม่เก่งจริงๆอันนี้ก็อันนี้มาจากอันนี้แต่มีทางไหมที่จะทำให้เห็นด้วยอะไรเนี่ยทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆมันก็อยู่ที่สิ่งแวดล้อม
ค่ะ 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 อะฮะ อืม อืม
อันนี้เป็นความคิดอันหนึ่ง
ค่ะค่ะ
ซึ่งไม่ใช่บอกว่าประชาธิปไตยไม่ใช่มีหนึ่ง solution
แล้วหมายถ้า
แต่เป็น multi solution
อาจารย์เห็นยังไงว่าประชาธิปไตยต้องมีเลือกตั้งไหม
ก็นี้
เลือกตั้งนี่เป็นสัญลักษณ์ของประชาธิปไตย
ก็เลือกตั้งจากใคร เราจะเลือกจากสมมติประเทศไทย70 ล้านคนเลือกตั้งครั้งแรกก่อน
ค่ะ
และให้คนกลุ่มนี้เลือกตั้งครั้งที่สองก็เป็นขั้นตอนขึ้นไป
เหมือนที่อเมริกาเหรอคะอาจารย์เลือกแบบ
แล้วแต่
คนไปโหวตอีกที
เราจะทำเราจะทำอะไร ตอนนี้
ไม่จำเป็นต้องเลือกพร้อมกันหมด
คนที่ ไม่อันนั้
30-40 ล้านคน
นคนเรา ให้100 คนวิ่งเนี่ยจะวิ่งถึงที่100 คนไหมอันนี้เราต้องค่อยๆมาอันนี้ก็
แต่ก็เดี๋ยวมีคนเห็นต่างเดี๋ยวก็จะมีคนเห็นต่างถูกไหมคะอาจารย์ก็จะมีคนเห็นต่างว่านี่มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่คนไทยทุกคนจะมีหนึ่งสิทธิ์
ต้อง ก็แล้วแต่อันนี้ทุกคนก็ต้องเห็นต่างกัน
หนึ่งเสียงเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมองแบบนั้น
มี คิดถึงสิทธิ์ หญิงต้องคิดถึงความรับผิดชอบด้วย
ค่ะ
ทุกคนได้แต่ว่ามีสิทธิ์แต่รับผิดชอบไหมถ้าไม่รับผิดชอบเลยสิทธิอันนั้นก็ต้องน้อยลงแต่ถ้ารับผิดชอบแล้วมันก็เป็นไปตามสิทธิ์
ค่ะ ค่ะรับผิดชอบต่อบ้านเมือง
ต่อสังคมต่อตัวเองต่อทุกอย่าง
เช่นเรื่องจ่ายภาษีอย่างเงี้ยเหรอคะ
เรื่องภาษีเป็นเรื่องที่จำเป็น
เรื่องอะไร ค่ะ
แต่ว่าไว้คุณข่าวหน้าว่าอะไรคือภาษีที่ถูกต้อง
อ๋อมันมีภาษีถูกต้อง
ยังไม่เค ยมีใครคิดเลย
อ๋อเหรอคะอาจารย์
ภาษีที่ควรจะเป็น อันนี้ไม่มีใครกล้าแตะ
บนรายได้
แต่ผมจะเล่าให้ฟังคราวหน้าก็ได้ว่าอะไรคือภาษีที่ถูกต้องที่ควรจะเป็น
ไว้มีโอกาส ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้ามากกว่านั้น ก็ไม่ถูกต้อง
อ่า
น้อยกว่านั้นก็ไม่พอ
เดี๋ยวไว้มีโอกาสคุยกันเรื่องภาษีบ้างแล้วกันนะคะแต่ว่าวันนี้เราได้ความรู้มากๆเกี่ยวกับทัศนะเรื่องของการใช้ คณิตศาสตร์เข้ามาอธิบายประชาธิปไตยทำให้เห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้นว่า
ก็คณิตศาสตร์อธิบายเกือบทุกอย่างได้หมด
ผลลัพธ์มันไม่ต้องเหมือนกันวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ดรวิพันธ์เรืองพิทยามากขอบพระคุณมากค่ะแล้วขอบคุณสถานที่สวยๆของเราในวันนี้นะคะขอบคุณโรงแรมอมารีวอเตอร์เกตกรุงเทพด้วยที่สนับสนุนการใช้สถานที่ในการบันทึกเทปวันนี้วันนี้หมดเวลาแล้วเราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ใช่ไหม
ช่วยคิดช่วยทำจบแล้วค่ะ